งานเลี่ยมกรอบทองที่หลายคนยังไม่เคยเห็นเทคนิคการพ่นซาตินสลับแกะลายของทางร้านกับเครื่องพ่นทรายในสไตล์แบบโมเดิร์นมากนี่คือหนึ่งในขั้นตอนของโต๊ะช่างของเราที่ซ้อมาตรวจงานให้กับทุกท่านค่ะกว่าที่จะได้งานสำเร็จสักหนึ่งชิ้นนะคะจะต้องผ่านหลากหลายขั้นตอนทั้งที่มีความถนัดทางด้านที่แตกต่างกันค่ะผลงานหนึ่งชิ้นอาจจะใช้งานมากกว่าหนึ่งคนมีความชำนาญเฉพาะด้านได้สิ่งที่ดีที่สุดงานที่มีคุณภาพค่ะหลังจากที่เราขึ้นกรอบตัวเรือนเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่เลือกขอบแบบพ่นทรายก็ต้องใช้เครื่องตัวนี้แหละค่ะในการพ่นทรายให้เป็นเนื้อแบบทองสี่ด้านเพื่อไล่อารมณ์หรือไล่ shading ของตัวกรอบให้ดูมีความทันสมัยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนแหวนกรอบพระเลส กำไลหรือว่าจะเป็นงานจิวเวลรี่ทุกชนิดทางร้านเลือกใช้เทคนิคดีๆที่จะนำมาใส่ลงในงานให้กับทุกท่านอย่างมีคุณภาพในเรื่องของการฝังเพชรที่ต้องใช้กล้องในการซูมเพื่อให้เห็นอนูต่างๆเพื่อให้เก็บรายละเอียดได้อย่างสวยงามค่ะการฝังเพชรด้วยกล้องเป็นที่นิยมและแพร่หลายมากซึ่งเป็นการเก็บรายละเอียดได้ดีที่สุดค่ะให้เราเห็นทุกรายละเอียดนอกจากช่างที่จะมีความชำนาญเฉพาะด้านในแต่ละแผนกแล้วมีการป้องกันหน้าวัตถุให้ทุกจุดด้วยค่ะ ห้างทองรักศิริคลองหลวงหน้าตลาดสดอัยรายังคงยืนยันการันตีงานคุณภาพในทุกแผนกเรามีช่างของตัวเองควบคุมคุณภาพโดยเฮียและซอให้ทุกท่านได้มาจบทั้งงานเลี่ยมและงานซ่อมที่ร้านของเรากันนะคะสิริคลองหลวงหน้าตลาดสดอัยรา